จิ้มจิ้ม อืม ของดีทอบออ่าของดีของดีทอบอ
จับมาจับมา
น้ำจิ้มยี่ห้ออะไรนะพี่ เป็นไงรสชาติของทอบอ แซ่บอีหลี พี่ทำไมทรงทำไมทรงทรงผมพี่เท่จังนะ
อืมห่าวเลยครับ
เกี่ยวอะไรกับผมมั้ง
ให้ตัดให้ เราคิดว่าเออแม่งเครื่องเราแม่งไม่ใช่แกล้งเรา
ใครแกล้ง
เหมือนพี่มาพาดอกมาเมื่อคืนเนี้ย กูมองดูเฮ้ย
มันเนี่ยก็ไหลลองเบอร์เบอร์หนึ่งก็แล้วกูไม่หายกูรอ
เนี่ย
มันต้องค่อย
skinhead เลย
เล็กเล็ก ตรงนี้หายไปเลยเดี๋ยวแค่นั้นไอ้เหี้ยก็มอฮอป
กูรอ skinhead เลย
หมอก็มา เขาสั่งให้อ่ะ ช่างแขนเปิดก่อนไงเดี๋ยวแม่งมาแก้ให้อ่ะ
ยับเลยนะ
มีรอยมีรอยกันอย่างเงี้ยนะ
ใครกัน
เอากระจกโอ้โห แล้วแม่งกันข้างหน้าเลยพี่อย่างนี้นะ ใครใครใคร ผมนี่เข้าไปข้างในนี่แล้วโหแขน
กู กูเลยแก้มันจะแก้ให้ได้ไงกูต้องตัดตรงเนี้ย
ลุงผมเนื้อหาอะไรเงี้ย เด่นไหมเนี่ย ไอเทน